สวัสดีครับ พบกับกิจอสังหาริมทรัพย์ by จ่าชาญแลนด์นะครับ กับบรรยากาศที่แบบโอ้โห อย่างฟิน ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โครงการจ่าชาญแลนด์เฟสที่ สามสิบสี่ นะครับ สามสิบห้า สามสิบหก แล้วก็ สามสิบเจ็ด นะครับ โอเค ก็มาอัปเดตกันนะครับ ตอนนี้โครงการจ่าชาญแลนด์เฟสที่ สามสิบสี่ เนี่ย มีข่าวดี นี่ครับผม ไปดูกันนะครับ มาแล้วนะครับ ไฟฟ้านะครับประปาไฟฟ้าคือเสามารอแล้ว รออทางเจ้าหน้าที่มา ขยายเขตให้นะครับผม แล้วก็สิ่งที่จะอัปเดตกันอีก ก็คือสิ่งนี้ครับ นี่ครับผม ประปาครับ ต่อมาแล้วเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะ นะครับโอ้โหพุ่งปี๊ดเลยครับ เป็นยังไงครับผม ไฟฟ้าประปาหน้าที่ กับวิวเขาดีๆแบบนี้นะครับ นะครับโอ้โหมาแบบ เห็นน้ำไหมครับ พุ่งกระจายขนาดนี้ โอเคครับผมปิดน้ำก่อน โอ้ย เอาละ เอาละก็ตอนนี้นอกจากที่โครงการจ่าชาญแลนด์เฟสที่สามสิบสี่ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งแปลงหนึ่งแปลงนะครับเนื้อที่แค่เหลือแค่นะเหลือแค่ สองร้อยยี่สิบตารางวาครับผม แปลงนี้เลย แปลงนี้เลยตั้งแต่หมุดนี้นะครับนี่หมุดปูนนี้นะครับ จนถึงตรงนี้ครับตรงหลังที่รถจอดนะครับจะมีปักไม้เล็กๆอยู่หน้ากว้างยี่สิบเมตรนะครับยี่สิบเมตร ครับ เอาละ ก็หนึ่งแปลงแล้วก็เฟสที่สามสิบห้าก็เหลือแค่หนึ่งไร่นะครับสามสิบห้าเหลือแค่หนึ่งไร่สามสิบหกนี่หมดแล้วเกลี้ยงแล้วไม่เหลือแต่ยังมีโครงการที่สามสิบเจ็ดที่เปิดแบบต่อเนื่องเลยขาวๆตรงนั้นปรับไถเพิ่งเสร็จ นะครับ เอาละเหลือแค่สามไร่ก็หมดแล้วนะครับผม นี่ครับทำเลครับติดถนนเลยครับ ถนนดำเลยไฟฟ้า แนวนี้เลยนี่รถวิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยถนนเส้นนี้นะครับไปทางนี้นะครับก็จะไปอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับไปทางนี้ก็จะไปอำเภอบ่อพลอยนะครับอำเภอเลาขวัญนะครับห้วยกระเจ้าได้นะครับผม อ่าภูเขาไฟฟูจิอยู่หนึ่งลูกด้วยอ่าโอเคก็มาอัปเดตกันนะครับรีบจับจองนะครับจะหมดแล้วนะครับแปลงนี้รีบมานะครับแล้วพบกันจ่าชาญแลนด์